การใช้อุปกรณ์บานท่อสำหรับกรณีที่เป็นข้อต่อพลาสติกแบบนี้ใช้ อุปกรณ์บานท่อแบบธรรมดาแบบนี้ก็เพียงพอแล้วครับ เหตุผลที่ต้องใช้อุปกรณ์บานท่อเป็นเพราะว่า ปกติเวลาที่เราตัดท่อ PAP มาเนี่ย บางครั้งถ้ากรรไกร มันไม่คม เวลากดแรงๆก็อาจจะทำให้ท่อมัน บี้เล็กน้อยได้ฮะ แล้วก็อีกอย่างก็คือว่าเวลาที่ทางโรงงานเขาผลิตท่อมาเนี่ย ก็จะทำให้ข้างในนี้ค่อนข้างฟิตกับข้อต่อ เพื่อที่จะว่าเวลาติดตั้งแล้วเนี่ย มันจะได้แน่นหนา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้อุปกรณ์บานท่อก่อนเนี่ยมันจะสอดไม่เข้ามันจะติดอย่างเงี้ยหรือถ้าเราฝืนเนี่ยก็อาจจะทำให้แหวนซีลซิลิโคนที่อยู่ตรงนี้ มันฉีกขาดได้ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องจัดการด้วยอุปกรณ์บานท่อก่อน โดยที่ เราเลือกตัวอุปกรณ์บานท่อ ให้ตรงกับขนาดท่อนะ ในกรณีนี้คือขนาด 1620 ก็คือขนาด 20 ตรงนี้นะฮะ ตรงที่เป็นข้างใน วิธีการก็คือแค่สอดเข้าสอดออก โดยครั้งแรกอาจจะยากหน่อยนะ ต้องใช้แรงเยอะหน่อย นะ สอดเข้าสอดออกสักหลายๆครั้ง ประมาณสัก 3-5 ครั้งฮะ เพื่อที่จะให้มัน เวลาติดตั้งแล้วเนี่ย มันจะได้เข้ากับแกนในของข้อต่อได้ง่ายฮะแล้วก็ ไม่ทำให้ซีลซิลิโคนมันฉีกขาด อย่างเงี้ย ก็อาจจะ ช่วยหมุนเข้าหมุนออกให้มันง่ายได้ นะ แบบนี้ครับ พอใช้อุปกรณ์บานท่อเสร็จ แบบนี้ก็พร้อม สำหรับการติดตั้งข้อต่อได้แล้วครับ